ถูกตีแผ่ขึ้นอีกครั้งในมุมมองของ พิณ นักศึกษาสาวคณะศิลปกรรมศาสตร์ สาขานาฏยศิลป์ สาวผู้ถูกชะตาลิขิตให้ต้องแก้ไขสิ่งที่ใหญ่หลวงเมื่ออายุครบ ยี่สิบ ปี
ที่นี่ที่ไหน
แม่วันทองเป็นอะไรหรือ
วันทองไหนใครวันทอง มองดูซะก่อนจะมีออร่าราศีแล้วเธอเราเป็นใคร แต่งตัวอย่างกับนางทาส
แม่วันทองพูดไกลพี่ฟังไม่รู้ความเจ้าคือแม่วันทองอย่างไรเล่าหากไม่เชื่อก็ลองส่องคันฉ่องดูเถิด
ไม่จริงอ่ะ คุณทวด
ว่าอะไรนะแม่วันทอง
เปล่าจ้าไม่มีอะไร
แม่วันทองคงจะคิดมากเรื่องที่พี่แก้วต้องไปออกรบใช่หรือไม่ถึงพูดจาเป็นประหลาดเช่นนี้จนพี่ฟังไม่รู้ความเอาเถิดรีบไปอาบน้ำผัดผ้ารอส่งพี่แก้วเถอะจ้ะเดี๋ยวจะไม่ทันการหากพลาดคานี้ไปต้องรออีกหลายเพลากว่าจะได้พบกันอีก
อย่าบอกนะว่าฉันแต่งงานแล้วเหรอเนี่ย
พูดอะไรอย่างนั้นแม่วันทองก็แต่งพี่แก้วไงล่ะจ๊ะเลิกถามแล้วรีบตามพี่มาเถอะ
พี่จะพาฉันไปไหน พี่ชื่ออะไรนะ
สายทองพี่ชื่อสายทองจ้ะ
อากาศสดชื่นจังเลย ว่าไหม พวกเองจงเป็นคนต้นโพของไอ้แก้วมันซะ อย่าให้เหลือแม้แต่ใบทำเยี่ยงไรก็ได้ให้มันตาย ตาย แม่วันทองจ๊ะ
ว่าอย่างไรเลยจ๊ะพี่ช้าง
แหมพูดดีอย่างนี้ ไอ้ช้างต้องเก็บไปฝันเป็นแน่ แต่เรื่องนั้นช่างมันก่อนเถิด เมื่อเช้ามีม้าเร็วมาบอกข้าว่าไอ้แก้วได้ถูกทหารลอบฆ่าตายเสียแล้ว
ไม่จริงเพราะแกมีวิชาคมแก่งกล้าจะตายง่ายได้ยิ่งไรข้าหาเชื่อคำเองไม่ไอ้ช้าง
ถ้าเองไม่เชื่อ เองก็จงตามข้ามาดูเสียเถิดไอ้สายทอง
ไหนหรือพี่ช้างข้าเห็นเพียงแต่ต้นโพสีเขียวขจีเช่นนี้ และพี่แก้วจะตายได้อย่างไร
ไอ้พวกนั้นมัวทำกันอะไรกันอยู่วะ
ข้าว่าวันนี้อากาศดีเนาะพี่สายทอง
ใช่จ้ะแม่วันทอง
มาแล้วจ้ะ มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าแม่ทองเรือของพี่แก้วมาเทียบท่าแล้วจ้า ก็ไม่เห็นจะมีอะไรน่าตื่นเต้นเลยนี่ ก็คงกลับมาพร้อมเมียใหม่เป็นแน่
หนึ่งในนั้นก็ต้องเป็นแม่วันทองของพี่ด้วยสินะ
ข้าหาได้อยากแต่งไม่ แต่เถียงกับพี่ไปจะพลาดของเด็ดเมืองเหนือเป็นแน่
ว่าอะไรนะแม่วันทอง
เปล่าจ้ะ
ว่าอย่างไรจ๊ะแม่วันทอง
อ้าว แล้วนี่พี่แผนพาใครมาด้วยหรือ
เราชื่อลาวทองจ้ะเป็นเมียพี่แก้ว
ลาวทองไหว้แม่วันทองสิจ๊ะทำความรู้จักคุ้นเคยกันไว้เพราะยังไงเจ้าทั้งสองก็เป็นเมียของพี่
สวยมาก เบ้าหน้าฟ้าประทาน เกิดในคลินิกปะเนี่ยอ๋อ ข้าลืมแนะนำตัวไป ข้าชื่อวันทองจ้ะ เป็น
โอ้ยแม่วันทองก็บอกเขาไปเลยสิจ๊ะว่าเป็นเมียแรกและเมียเอกของพี่แก้ว แม่วันทองจ๊ะนี่ผ้าที่แม่วันทองทอไว้รีบนำไปให้พี่แก้วเถอะจ้ะ
นี่จ้ะ
นี่เจ้าทอพี่เองกับมือหรือ ไหนดูสิว่าจะสวยเท่าคนทำหรือไม่
แหม ปากหวานปานน้ำผึ้งเดือนสิบสองเช่นนี้ ตอนนอนคงมดกัดปากละมั้ง ว่าแต่ฉันอะไปทอผ้าตอนไหนก่อน
ลาวทองดูนี่สิฝีมือการทอผ้าของแม่วันทองเนี่ยยากจะหาผู้ใดเทียบ
อุ๊ยอีเวียงมึงแหลนี่ตา พาพื้นเนียนไม่เห็นจะสวยเลยอะสู้ผ้าบ้านเราก็ไม่ได้เนาะ อุ๊ยสวยสู้ผ้าบ้านเราก็ไม่ได้ผ้าบ้านเรายิ่งเก่ายิ่งมีราคาแต่ผ้าบ้านนี้ยิ่งเก่ายิ่งเหมือนผ้าเช็ดตีนนะ
ถึงเพลาที่ข้าและพี่สายทองต้องไปเข้าครัวแล้ว ข้าขอตัวก่อนนะจ๊ะ หืม แสบมา ร้ายมาก
อุ๊ย อีเวียง ผ้าผืนนี้นุ่มเหมาะแก่การเช็ดตีนเนาะ
และเอกรู้หรือไม่ว่านอกจากจะเช็ดตีนแล้วยังเช็ดหน้าแกด้วยนะ
หยุดอยู่นี่ ถือว่าพี่ขออย่าให้เกิดเรื่องเช่นนี้กับเจ้าทั้งสองที่เป็นเมียของพี่ควรรู้จักรักใคร่กลมเกลียวกันไว้
คนอย่างพี่อ่ะมีสิทธิ์พูดด้วยหรือ ถ้าพี่ไม่พานางมาในสถานะนี้เราคงจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้
พี่จักผิดหรือยังไร พี่ทำเช่นนี้จักผิดหรือยังไร จากเจ้าทั้งสองทำเรื่องกันเช่นนี้ไม่อายบ่าวไพร่ก็อายตนเองบ้างเสียเถิด
ไปเถอะจ้าเอาไม่เจ็บ
ลาวทองไม่เจ็บก็ใช่ไหม
ไม่เจ็บค่ะ
ไปเถิดอยู่ไปก็มีแต่ร้อนรุ่มหากเรือนนี้อยู่แล้วร้อนหนังไฟก็อย่ามีใครใคร่อยู่
ก็ไปเลยฉันก็ไม่ได้แคร์เหมือนกัน แม่ลูกขอกลับบ้านไปอยู่เรือนสักสองสามวันนะจ๊ะ
มีเรื่องอันใดกันหรือถึงหนีจากเรือนมาหาแม่ได้
ลูกก็แค่เบื่อผู้ชายคนนั้น
หากเองคิดจะอยู่กับพ่อแก้วแม่จะช่วยให้ลูกแต่งงานกับพ่อช้างให้
แม่จะให้ฉันแต่งงานกับคนบ้าหรือ
ไปเถิดแม่วันทองไหนๆเจ้าเองก็ค้านจะอยู่ก็ไปแต่งงานกับพ่อช้างซะ
ไม่ไป
แม่ก็สามารถเลี้ยงดูเจ้าเป็นการใหญ่ได้ไป
ไอ้สิประจันอย่าทำแบบนี้เลยนะจ๊ะ
ไปแม่วันทอง
เฮ้อสุดท้ายฉันก็ต้องมาแต่งงานกับไอ้ช้างเหรอเนี่ยสวยซะยิ่งกว่าสวย
แม่จ๋าแม่จ๋า ทำไมแม่ทำหน้าตายิ่งนั้นล่ะจ๊ะ
ถ้ามีตาก็ดูเองสิ ทำไมสองคนนี้ต้องโผล่ไปทุกที่ที่ฉันไปด้วย
ถ้าแม่ไม่สบายใจอยากให้ช้างจัดการในแก้ว ให้พ้นหูพ้นตาหรือไม่
อย่างไรหรือพ่อช้าง
วันพรุ่งพระพันวษามีพระราชโองการให้แก้วไปเฝ้าพระคลังสมบัติ พี่จะทำให้มันถูกในประเทศออกไป
แผนชั่วเนี่ยยกให้พี่ช้างเป็นอันดับหนึ่งเลยนะจ๊ะ
อยู่แล้ว
แต่ว่า ข้ารู้สึกเวียนหัว ข้าและพี่สายทองขอตัวไปพักผ่อนกันนะจ๊ะ
บ๊ายบายจ้ะรักนะ จุ๊บจุ๊บ
เอ็งจะรับผิดชอบเรื่องที่เกิดขึ้นยังไงไอ้แผน ข้าอุตส่าห์ไว้ใจเอ็งให้เฝ้าคลังสมบัติ แล้วเอ็งไปทำท่าใด คลังสมบัติของข้าจึงถูกไฟไหม้จนสิ้น เรื่องนี้หากอภัย ผู้คนจักดูหมิ่นข้า เอาเถอะ ข้าในนามของพระพันวษา ขอสั่งถอดยศไอ้ขุนแผน และเนรเทศออกนอกเมือง เอ็งจักต้องไปปราบโจรไอ้หมื่นหาญให้สำเร็จ จึงจะกลับมาได้
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
ส่วนเมียเองข้าจักให้มาอยู่ในการดูแลของสุริยงเทวี หากอยากได้เมียคืน จงไปปราบโจรตามรับสั่งของข้าบัดเดี๋ยวนี้
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
เมียเอ็งข้าจะรับไว้ในการดูแลเอง เอ็งอย่าได้เป็นห่วงเลย
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ หยุดอยู่เดี๋ยวนี้ นี่มันหญิงหรือ
หัวคลี่นี่เองพาใครมาด้วยหรือ
นี่พี่แก้วสามีข้าเองจ้ะส่วนนี่หมื่นหาญพ่อของข้า
เมื่อเวลาผ่านไป ขุนแผนและบัวคลี่ได้อยู่กินกันจนตั้งท้องได้แปดเดือน
เองจงเอายาพิษนี่ไปให้ขุนแผนมาดื่มซะ
ทำไมถึงจะพ่อยังต้องวางยาพิษพี่แก้วผัวข้าด้วย
ก็ไอ้ผัวสุดที่รักของเองอ่ะมันเป็นทหารจากในวังถูกสั่งมาให้จับตัวข้าแล้วคิดจะให้ข้าปล่อยมันไปงั้นหรือหากมันอยากจะแกว่งเท้าหาเสี้ยนนักข้าจะให้มันลองโดนเสี้ยนตำตีนดูบ้าง
จ้ะพ่อ นี่น้ำจ้ะพี่แก้วดื่มกลับมาเหนื่อยๆดื่มน้ำแก้กระหายเถอะจ้ะ
ไหนว่ากับในนามมียาพิษกับไหนวะ
เจ้าคิดเป็นโง่หรือมานี่ พี่ขอโทษนะบัวคลี่
ไอ้แผนมึงทำไอ้ลูกกู
พ่อจ๋าหนูมาช่วยแล้วพ่อ
วันทอง วันทอง ลุกก่อนแม่วันทองแม่วันทองมากับข้า
พี่จะพาฉันไปไหน
มากับข้าก่อน
แม่วันทองจ้ะแม่วันทอง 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 แม่วันทองจ้ะแม่วันทองแม่วันทองหายตัวไปพ่อช้างพ่อช้างแม่วันทองหายตัวไปท่านเห็นบ้างหรือไม่
ฮะ
แม่วันทองหายตัวไป พอเห็นกันหรือไม่
ไม่เห็นขอรับ
หาสิเฮ้ย
ได้ครับ
เห็นหรือไม่
ไม่เห็นขอรับ
แก้วแน่ๆไอ้ชาติชั่ว มึงกล้าฉุดแม่วันทองออกจากเรือนกูหรือ มึงเตรียมตัวถูกศาลประหารได้เลย ไอ้ชาติชั่ว
เปิดตัววันทอง
อีวันทอง เอ็งนี่มันสร้างเรื่องไม่จบไม่สิ้น ข้าไม่เข้าใจว่าเหตุใดชายทั้งสามคนทั้งเก่งมียศถาบรรดาศักดิ์จึงยอมให้ชีวิตตนชิบหายเพราะเอ็ง ทั้งๆที่รู้อยู่ว่าเอ็งมันแค่อีหญิงสองใจ
พระอาญาไม่พ้นเกล้า หม่อมฉันยอมรับว่าหม่อมฉันเป็นต้นเหตุของเรื่องทั้งหมด แต่หม่อมฉันไม่ใช่หญิงสองใจพระเจ้าค่ะ เพราะที่ผ่านมาหม่อมฉันไม่เคยรักชายทั้งสองคนเลยพระเจ้าค่ะ
อะไรของเอ็ง แสดงว่าเอ็งไม่ใคร่จะกลับไปอยู่กับใคร แล้วเอ็งจะเอาเยี่ยงไร ที่เอ็งไม่เลือกมีเหตุผลอันใด
หม่อมฉันไม่รู้จะอธิบายเยี่ยงไรพระเจ้าค่ะ
ถ้าเอ็งไม่เลือก มันทั้งสองจักตีกันไม่จบไม่สิ้น อย่างไร วันนี้เอ็งก็ต้องเลือก
หม่อมฉันไม่ได้รักทั้งสองคน จะให้หม่อมฉันเลือกได้เยี่ยงไรพระเจ้าค่ะ
แม่วันทอง ในอโยธยานี้หามีใครเหมือนเอ็งไม่ ข้าบอกเอ็งแต่แรกแล้วใช่หรือไม่ หากเอ็งไม่เลือก เอ็งจะถูกตราหน้าเป็นหญิงสองใจ เอ็งจะพอใจหรือ
หาไม่พระเจ้าค่ะ
อีหญิงสองผัวชั่วชาติ หญิงอย่างเอ็งอยู่ไปก็รังแต่สร้างความเดือดร้อน เป็นเสนียดแก่แผ่นดิน ออกยายมราช เอาอีนางวันทองไปประหารที่ตะแลงแกง
ขอเดชะพระอาญาไม่พ้นเกล้า ถ้าจะมีใครโดนลงโทษก็ขอให้เป็นข้าพระพุทธเจ้าที่พาแม่มาเจอเรื่องนี้พระเจ้าค่ะ
พระอาญาให้พ้นเกล้าโปรดอย่าลงโทษแม่วันทองเลยพระพุทธเจ้าค่ะ โปรดลงโทษข้าพระพุทธเจ้าด้วยเถิด
ขอเดชะ ถ้าหากจะมีใครโดนลงโทษก็ควรเป็นขุนแผน แล้วก็หมื่นไวย ไม่ใช่แม่วันทองต่างหากขอรับ
พวกเองเงียบ ตกลงเองจะเอาเยี่ยงไรอีวันทอง
หากหม่อมฉันเลือกขุนแผน และขุนแผนรักหม่อมฉันจริง คงไม่ทำเรื่องให้หม่อมฉันทุกข์ใจไม่สบายใจ ความรักควรมีแค่สองคน หากมีสามสี่และห้าอย่าหาเรียกว่าความรักไม่
เองนี่มันหามีหญิงใดคิดเช่นนี้ไม่ แล้วไอ้ช้างล่ะ เองอยู่กับมันมา ยี่สิบ ปี ถึงมันจะเคยทำผิด แต่ผัวเมียอยู่ด้วยกัน ต้องรู้จักปิดตาข้างหนึ่ง ถ้าเองทำได้ชีวิตเองก็จะสุขสบาย
หากเป็นความผิดทั่วไป หม่อมฉันคงจะทำเช่นนั้นได้ แต่คนผู้นี้มันคิดที่จะฆ่าลูกหม่อมฉัน หม่อมฉันไม่เคยขอให้มันรักพ่อไว คนเป็นแม่อย่างหม่อมฉัน หายอมได้ไหม
คนหนึ่งก็ไม่รัก ส่วนอีกคนหนึ่งก็ไม่อยากอยู่ด้วย ข้าเคยบอกเองแล้ว หากเองไม่มีคนดูแล ปัญหามันจะยิ่งบานปลาย
หม่อมฉันเป็นผู้หญิง มีเลือดเนื้อ มีชีวิตจิตใจ ไม่ต่างกับผู้ชาย ควรจะมีสิทธิ์ที่ได้เลือกในสิ่งที่หม่อมฉันต้องการ การที่มีหญิงในอโยธยาคิดเช่นหม่อมฉัน ไม่ใช่เรื่องผิดบาปอันใด
งั้นข้าขอยืนยันคำตัดสินเดิม ออกยายมราช เอาอีนางวันทองไปขังที่หน้าประตูวังเพื่อประจาน และนำไปหาประหารที่ประตะแลงแกง เอาใบตองรองไว้เสีย อย่าให้เลือดอีนางสารเลวนี่ติดแผ่นดินกู
ข้าขอบคุณพวกเองที่พวกเองรักข้า และข้าขอโทษที่เป็นต้นเหตุของเรื่องทั้งหมด ข้าก็แค่ผู้หญิงคนหนึ่งที่สู้ในสิ่งที่ตัวเองยึดมั่น แต่อีกไม่นานข้าก็จะตาย ทุกคนคงจะลืมเรื่องราวของข้า แต่มีสิ่งเดียวที่อยากให้ทุกคนจดจำ วันทองไม่ใช่หญิงสองใจ
ประหาร
ถ้าฉันกับเธอเป็นเพียงรักเดียว ที่ต้องมาฉันใจ รักกัน คงเป็นที่หนึ่งความรักที่ใฝ่ฝัน ยอมให้ใครอีกคนเข้ามา คนที่มองว่าฉันสำคัญ คนที่รักฉันยังไม่เคยรักใคร แปลกที่คนหนึ่งคนรักฉันจนหมดใจ แต่ใจฉันไม่เคยมีเขา คนอีกคนที่เอาแต่ทำให้ปวดร้าว แต่ใจเจ้ากรรมไม่เคยลืม ใครที่อยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจ ไม่ได้ ฉันยอมสองใจเพราะรักเธอ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับการแสดงชุดนี้ด้วยค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะกับการแสดงเรื่องราววันทอง ละครเวทีอิงวรรณคดีไทยของพวกเราค่ะ
ถือว่าเป็นการแสดงละครที่ยอดเยี่ยม ขอขอบคุณอาจารย์ใหญ่เกยูรรูปสวย คณะผู้บริหาร คณะครู ผู้ปกครองและนักเรียนทุกๆคนที่สนับสนุนให้และให้ความร่วมมือจึงทำให้การแสดงละครในครั้งนี้ ผ่านลุล่วงไปได้ด้วยดี หากเกิดข้อผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย กระผมนายสินแพทย์ทิพย์บรรพต
และดิฉันนางสาวสนทิชามีเงิน
ได้หมดหน้าที่ในการเป็นพิธีกรในรอบของวันนี้แล้ว ต้องขอบอกว่าขอบคุณและ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ